สวัสดีครับ พบกับ vapor channel นะครับ คลิปนี้เอาน้ำยาของ Madcow e-liquid นะครับ กลิ่น Bang Grape มาให้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวจะลืม คือสมาชิกชอบถามนะครับ ว่าแบบ เฮ้ย ที่ไหนที่ไหน นี่ ตามนี้นะจ๊ะ โอเคนะ เขามีเว็บไซต์ครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ โอ้ย ผม stunning พอสมควรกับแบรนด์นี้นะครับ กับกลิ่นที่แล้วนะ ออกตัวนิดนึงว่ารู้จักแบรนด์นี้ได้เพราะว่า Dadboard นะครับ ที่ทำทั้งน้ำยาแล้วก็ Drip Tip นั่นแหละ เป็นคนแนะนำโดยที่ Dadboard กับ Madcow เนี่ยเขาไม่ได้รู้จักกันนะครับ ประมาณว่า Dadboard ก็เป็นลูกค้าของเจ้านี้เหมือนกัน โอเค ทีนี้มาดูแพ็กเกจกันก่อนแล้วกันครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะ ผมชอบมากครับฉลากของเขาเนี่ย background เขาแบบเป็นกระดาษทำเก่าๆนะครับ คือผมชอบครับ คือ <laughs> สวยครับ มันสวยถูกใจครับ เหมือนกระดาษแบบเก่าๆ วินเทจ วินเทจ ด้านนี้ก็จะเป็น border นะครับ เป็นขอบนะครับ แล้วก็ handcraft flavor นะครับ made in Thailand please shake well before vaping นะครับ แล้วก็เว็บไซต์เขานะครับ ด้านนี้ก็จะบอก ด้านบนเป็นชื่อแบรนด์นะครับ แล้วก็ผมว่าผมอ่านถูกนะ น่าจะเป็น Bang Grape นะครับ ไม่น่าจะเป็นแบงเกรฟนะครับ บังแหละ โดยบริบทแล้วคนไทยต้องบังแหละเนาะ Bang Grape นะครับ แล้วก็ด้านล่างมีอธิบายอยู่ว่า Mix American Grape นะครับ Original Ingredient from Europe นะครับ แล้วก็ Premium Flavor ขวดนี้เป็นขวด 100 ml นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ ดูนะครับว่า Sweet Level เนี่ย นี่ close up ให้ดูชัดๆ มีตั้งแต่ NS น่าจะ non sweet นะครับ แล้วก็ L คือ low นะครับ medium M คือ medium นะครับ แล้วก็ H คือ high ผมได้มาเป็น medium นะครับ แล้วก็ nicotine level ก็จะมี 0 4 6 9 12 แล้วก็ 15 นะครับ ขวดนี้เป็น nic 6 นะครับ โอเค ผมขอ shake well before vaping แป๊บหนึ่งครับ คลิปที่แล้วก็ shake well แบบนี้แหละครับ คือสีน้ำยาของเขามันสวยงามมากเลยครับ ใช่ไหม เขาบอกให้ shake well ก็ shake well หน่อย well หรือยัง ยัง ทำไมต้อง shake well เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วครับ ยังไม่ shake well เปิดแล้วไม่ได้กลิ่น <laughs> พอ shake well เปิดแล้วเฮ้ยกลิ่นมาเฉยเลย คือคลิปที่แล้วดันไปเปิดก่อน shake well ไง คลิปนี้ลองใหม่ว่าแบบเฮ้ย มา shake well ก่อนแล้วเปิดจะเป็นยังไงอ่ะ สดๆร้อนๆนะครับคอยฟังเสียงที่อาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่หรือเปล่าไม่รู้ ไม่ออก <laughs> ออกแล้วแต่ไม่มีเสียง โอ้โห กลิ่นพวยพุ่งมาจริงๆครับ สีน้ำยาสวยมากผมไม่เข้าใจว่าทำไมสีน้ำยาเขามันสวยขนาดนี้นะครับ ตั้งแต่กลิ่นที่แล้วนะครับ วันนี้แบ็คโคนะครับ vanilla with tobacco นะครับ คลิปนี้ใช้กับ อีกแล้ว <laughs> Le Concorde ครับ by Vapor นะครับ แล้วก็บิวสุดฮอตครับ Kanthal 26 เกจแกน 2.55 รอบ แล้วก็ Space Coil นิดๆนะครับ ผมมี Le Concorde 2 ตัวครับ แล้ว ทาง Madcow E-Liquid เนี่ยส่งน้ำยามาให้ 3 ให้ทดลอง 3 กลิ่นนะครับ ก็ละ อีกกลิ่นหนึ่งจะใช้อะไรอ่ะ เหลือไม้ตายอ่ะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้านะ ยังครับยังไม่ปิดคลิปครับนี่หยดก่อนครับ โอ้โห กลิ่นหอมมากครับ โอ้โห ลืมแต่ดมแต่ชิมหน่อย ตอนนี้แหละ ไม่ทันละ มันต้องตอนนี้แล้วแหละ หอมมากครับ กระเดียดไปทางองุ่นเคียวโฮครับ โอเค หอมๆ แล้วก็แอบมีเย็นนิดๆนะครับ จากที่ชิมนะ เดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นยังไง เอ้ายังไม่พอ ยังหยดไม่พอเลย หยดต่อครับ รีบไง อยากลองเร็วๆแล้วไง เนื่องจาก กลิ่นที่แล้วเนี่ยทำให้ผมแบบประทับใจมากนะครับ ใช้กับนี่นะครับ drip tip ของ Dashboard นะครับ แกนเป็นไทเทเนียมนะครับ ส่วนด้านนอกเป็น Ultem นะครับ แล้วก็จะเปิด 1 รูนะครับ รูตรงกลางนะ ให้ดูหน่อยอ้าวอย่าลืมดิ ยังไม่ได้พรามสำลีเลย รีบไง อ่ะ ไฟ 10 วัตต์ก่อนนะครับ นี่มีเกิดขึ้นนิดๆนะครับ เหลี่ยมไหนจะสวย หรือว่าเหลี่ยมเมื่อกี้สวยแล้ว โอ้ยกลิ่นเริ่มมาแล้วครับ10 วัตต์ก็กลิ่นมาแล้วเดี๋ยวเพิ่มหน่อยครับ องุ่นเนี่ย คือหลายๆเจ้าก็องุ่นใช่ไหมแต่ว่าองุ่นแต่ละเจ้าก็ไม่ออกมาก็ไม่เหมือนกันนะเนาะ เดี๋ยวเอามือออกก่อน หอมหอมหอม ก็ยังเป็นองุ่นแบบกระเดียดไปทางองุ่นเคียวโฮนะครับ โอ้ยหอมอ่ะหอมหอมหอม ไม่อยากจะบอกเลยว่าตอนเด็กเนี่ย แถวบ้านเรียกผมเนี่ยเป็นเจ้าชายองุ่น <laughs> ชอบกินองุ่นมากนะครับตอนเด็กนะครับ19 วัตต์ กระเด็นโดนมือ เพิ่มหน่อยครับหาไฟหน่อย กระเด็นเต็มเลย โอเค 20.9 วัตต์ครับ โอ้ยผมคงต้องหยดเพิ่มแล้วอ่ะ โอ้ย เละเทะเลย ไม่รู้จะโทษใครนะครับทำเองแท้ๆนะ โอ้ยเดี๋ยว มือนี่แหละครับเช็ดเลย มันเต็มไปหมดเลยครับ หอมอ่ะ เอามาชิมก็หอมครับ เปิดข้างละ1รูนะครับ เช่นเมื่อกี้แหละครับ ริปทิปของแดชบอร์ดครับ ขอเล็งรูลมหน่อยครับ โอเคได้ที่ละ ช่วงเวลาแห่งการรอคอยครับ ไม่ทันไรเสียงหายละ <laughs> โอเค หอมครับองุ่นครับองุ่น โอ้ย ดีใจมากครับ ผมดีใจที่ผมเจอข้อติอ่ะ คืออย่างที่เห็นตอนที่ให้ดูฉลากนะครับให้ดูแพคเกจจิ้งนะครับว่า เขามีให้เลือกเนี่ย มีความหวานให้เลือกใช่ไหม ขวดนี้เป็นมีเดียมนะครับซึ่งหวานน้อยครับมีเดียมแล้วก็ยังหวานน้อยครับแล้วก็ nic 6ใช่ไหมครับคือเขามี sweet level กับ nic level ให้เลือกแต่ว่าเขาไม่มีความเย็นให้เลือกไง เย็นครับนิดๆครับเนี่ย มีข้อติละ <laughs> ดีใจ คือคลิปที่แล้วเดี๋ยวจะหาว่าแบบอวยกันจังอวยกันจัง ก็คลิปที่แล้วมันสายผมไง <laughs> มันสายผมไงมันแบบ tobacco ไง มันสายยาสูบไงมันแบบมันสายผมอ่ะ นี่ไงพอมาเจอแบบน้ำยาที่เย็นนิดนึงเนี่ยไม่ใช่สายตัวเองไม่ตรงสายเนี่ย ก็เจอข้อติแล้วนี่ไง หา complain จนได้นะครับ คือถามว่ามันขนาดนั้นไหมมันก็จริงๆมันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเฮ้ยไหนๆก็มีให้เลือกตั้งแต่แบบ หวานเท่าไหร่ nic เท่าไหร่แล้วก็น่าจะมีเย็นให้เลือกด้วย หาติไปเรื่อยแหละครับแบบมันต้องมีบ้างใช่ไหม นั่นแหละ ไม่รู้จะติอะไร เป็นองุ่นครับองุ่น นั่นก็น่าจะผสมอย่างที่เขาบอกนะครับว่า Mix American Grape นะครับ ล่าสุดผมทำคลิปองุ่นไป ของ รันจวน ใช่ไหมเดี๋ยว ใช่รันจวน ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่รันจวน ของแปะครับของ Baker Wave ถามว่าเหมือนกันไหม ก็ไม่เหมือนอีกอะทั้งที่ องุ่นแล้วก็มีเคียวโฮองุ่นเคียวโฮแล้วก็แบบเย็นนิดๆแต่ว่าไม่เหมือนกันอะ เนี่ยที่ผมบอกว่าองุ่นแต่ละเจ้าก็ไม่เหมือนกันอยู่ดี <laughs> เห็นไหม คือถามว่า ผมว่ามันแล้วแต่จริตนะครับว่าคุณชอบแบบไหนอ่ะ แล้วผมก็ไม่ใช่สายแบบองุ่นยาวด้วยดิผมคือถามผมแบบ จะบอกว่าลององุ่นมาเยอะก็ลองมาพอสมควรตั้งแต่มาเลนะครับเพราะว่า ก็ไม่รู้จะอะไรก็แบบองุ่นก็องุ่นอ่ะ ต้องลองครับต้องลองควรจะลองครับ เย็นไหมเย็น แต่เป็นความเย็นที่ผมยังใช้ได้นะครับยังสามารถใช้งานได้นะครับไม่ได้แบบ เย็นเวอร์ไม่รู้ทันกันไหมมีมาเลเมื่อก่อนมีอยู่กลิ่น2กลิ่นมั้งครับที่แบบเย็นแบบ เย็นแบบพอเวฟเสร็จแล้วแบบไม่สามารถดื่มน้ำเย็นได้อะ คือคนที่ชอบสายเย็นก็ชอบไปเลยครับแต่แบบผมนี่คือแบบไม่ใช่สายผมอย่างแรงอะ1เด็กท้วนครับแล้วก็ ส่งไปให้เพื่อนที่ชอบสายเย็นครับ คืออันนี้เย็นไหมเย็นแต่ไม่ได้เยอะครับเย็นในเลเวลที่แบบยังรับได้ครับ ผมว่า ผมเดานะครับผมเดาว่าน่าจะมาจากหัวกลิ่นแหละ น่าจะมาจากหัวกลิ่นแหละ ไม่น่าจะไม่รู้นะเดาถูกหรือเปล่า คือไม่น่าจะใส่ อะไรอะ cooling หรือว่าเมนทอลเข้าไปอะ ไม่น่าจะนะครับ เดาล้วนๆนะครับ โอ้ย โอเคนะครับโอเคนะ ทีนี้ถามว่าเหมาะกับใครก็ คงเลี่ยงไม่ได้ที่จะบอกว่า สำหรับถ้าเป็นสายขนมหรือว่าสายยาสูบอะเอาไว้ตัดเลี่ยนอะโอเคเลย ไม่ใช่สายผมนะครับต้องออกตัวก่อน คือถามผมว่าถ้าคุณเป็นสายผลไม้ก็คงต้องลองกันเอาเองนะครับว่าคุณโอเคหรือเปล่า แต่สำหรับคนที่เป็นสายขนมกับสายยาสูบแบบผมอะ เอาไว้ตัดเลี่ยนดีดีครับ แล้วไม่รู้ดี ในจากที่ผมเลื่อนๆดูอะกับ ภาพจำดีกว่า ภาพจำอะสำหรับผมอะ Madcow เขาเป็นสายยาสูบอะ แล้ว ไม่รู้ว่าการทำกลิ่นองุ่นของเขาเนี่ย เพื่อที่จะแบบไม่ต้อง ลูกค้าจะได้ไม่ต้องหนีไปสั่งเจ้าอื่น คือต้องเข้าใจคนทำ น้ำยานิดนึงนะครับคือส่วนตัวคิดแบบนี้นะ ว่าแบบควรจะมีให้ครบไง ควรจะมีให้ครบองค์ไง แล้วก็ ถามว่าเป็นยังไงก็เป็นสไตล์เขาครับเป็นสไตล์ที่ คุณต้องลองว่ะคุณต้องลองอ่ะ คือผมมาถูกใจตั้งแต่ คลิปที่แล้วครับตั้งแต่วันนี้แบ็คโคละดังนั้นแบบ ถ้าผมพูดก็จะอวยอีกอ่ะ นั่นแหละลองกันเองดีกว่าเนาะ แอบระแวงนิดนึงนะครับสารภาพนะ คือตอนนี้ก็ยัง คือผมทำคลิปใช่ไหมน้ำยากองอย่างที่ผมแบบ ประมาณ10กลิ่นมั้ง แล้วรอบเนี้ยคือผมก็จะหยิบ drip tip มาใช้ใช่ไหม คือโดย cap ก็จะเป็น cap เดิมแหละแต่ drip tip รอบนี้ก็หยิบมาแบบมี Ultem ด้านนอกคือน้ำยามันมากองอยู่เยอะแล้วก็ไม่ได้หยิบดูก่อนไงว่า กลิ่นไหนเป็นกลิ่นไหนหยิบอะไรได้ ก็ตามนั้นนะจ๊ะ แอบระแวงแต่ก็เอ๊ะก็เหมือนว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นเนื่องจากแกนของ drip tip เป็นไทเทเนียมด้วยแหละมั้งนะ คือไม่ใช่ไทเทเนียมเอ้ยไม่ได้เป็น Ultem ล้วนอะคือดังนั้นแบบการใช้น้ำยาที่มีความเย็นนิดๆเนี่ย กับ Ultem ก็ระวังกันแล้วกันนะครับแต่คลิปผมเนี่ยนั่นแหละแกนเป็นไทเทเนียมไง Ultem อยู่ด้านนอกไง Ultem เหมือนเป็นการความร้อนจากไทเทเนียมอีกทีนึงอ่ะ ประมาณนั้น แต่ถ้าคุณใช้แบบต้องการใช้กับ drip tip Ultem ล้วนหรือว่า cap Ultem ล้วนอย่างเงี้ยก็พิจารณากันเอาเองนะครับแต่เย็นไหมก็เย็นนิดๆอะครับ ผมว่าสำหรับสายกลิ่นน่าจะถูกใจ แต่ว่าถ้าเป็นแบบสายผลไม้เลยอ่ะสายองุ่นเลยผมไม่ชัวร์ว่าคือคนใช้องุ่นส่วนใหญ่น่าจะเป็นสายควันไหมอ่ะ ไม่รู้ดิ คือถ้าคุณเป็นสายควันแล้วคุณมาลองอาจจะไม่ถูกใจก็ได้ไม่ชัวร์นะครับไม่ชัวร์นะเพราะว่าไม่ได้ใช้สายนั้นนานแล้วอ่ะ ไม่ชัวร์แล้วก็ไม่ได้เซตอะตอมมาเพื่อสายนั้นด้วย คือจริตมันมาทางนี้ครับจริตมันมาทางแบบอะตอมคอยเดี่ยวอ่ะ แล้วก็นั่นแหละตามที่คุณเห็นอ่ะผมใช้แต่อะตอมประมาณเนี้ย โอ้แต่อยากให้ลองนะอยากให้ลอง อยากให้ support กันว่าเฮ้ยน้ำยาไทยก็มีน้ำยาที่เจ้าที่แบบโอเคนะ เจ้านี้นะครับก็โอเคนะ โดยเฉพาะสายยาสูบนะครับ stunning มากกับคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็ ตัดเลี่ยนดีครับตัดเลี่ยนดีมากครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปดีกว่า แล้วไว้พบกันคลิปหน้าครับซึ่งก็เป็นของ Madcow E-Liquid อีกนั่นแหละโอเค แล้วไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ